เราถอดบทเรียนกันมาหลายต่อหลายรอบค่ะ แต่ว่ามันก็ยังมีเหตุสลดใจในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีก ถ้าเอาเฉพาะเหตุทัศนศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ต้นปีมา The Active ของเรามีการรวบรวมข้อมูลว่ามีอุบัติเหตุเกิดกับรถบัสทัศนศึกษาอย่างน้อยๆ หก เหตุการณ์ด้วยกันนะคะ แต่ว่าเหตุการณ์เมื่อวานเป็นความสูญเสียที่สะเทือนใจคนทั้งประเทศ แล้วที่ผ่านมาก็เคยเกิดเหตุการณ์กับรถโดยสารไฟไหม้อย่างน้อยๆ สี่ ครั้งด้วยกันค่ะ เหตุการณ์แรกก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดกับรถบัสโดยสารเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีเดือนเมษายนนะคะ ครั้งนั้นเนี่ยเป็นรถทัวร์โดยสารสองชั้นอุดรธานีกรุงเทพ ไฟมันไหม้ อันเนื่องมาจากว่าเบื้องต้นก็คือ เบรกค้าง ยางหลังระเบิด แล้วกระเด็นไปโดนวาล์วถังก๊าซ เอ็น จี วี ท้ายรถ ก๊าซมันฟุ้งกระจายค่ะ ท้ายที่สุดไฟก็ไหม้ทั้งคัน เป็นเหตุให้มีคนเสียชีวิตไป ห้า คน เหตุการณ์ที่สองเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถเมล์ เอ็น จี วี ปรับอากาศ ห้าสองสอง รังสิตอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะคะ ตอนนั้นก็คล้ายกันคือยางระเบิดแล้วไฟมันลุกไหม้ทั้งคันบาดเจ็บไปหนึ่งคนเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหตุที่สี่ค่ะ เป็นเหตุรถนำเที่ยวที่สุโขทัยนะคะ นำเที่ยวไปที่กาญจนบุรีแล้วไปเกิดยางระเบิดแล้วไฟไหม้ทั้งคันที่นั่นค่ะ เหตุที่ห้า เมื่อกันยายนนี้เองนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถของกองทัพอากาศใช้ก๊าซ เอ็น จี วี ค่ะ ไปลุกไหม้อยู่ภายในสนามบินดอนเมืองนะคะ คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ก็บอกว่าคือได้กลิ่นของก๊าซมันเข้าไปในรถดังนั้นสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากก๊าซรั่ว เหตุส่วนใหญ่ที่เราเห็นเป็นรถที่ใช้กับพลังงานก๊าซทั้งนั้นเลยค่ะ ดังนั้นก็เลยมีคำอธิบายของอาจารย์วีระชัยพุทธวงศ์โพสต์ไว้ใน Facebook นะคะว่าก๊าซไม่ว่าจะ เอ็น จี วี หรือ แอล พี จี พอมันเกิดการลุกไหม้มันจะลุกไหม้อย่างเร็วมากแล้วร้อนแรงมากค่ะ อุณหภูมิขณะลุกไหม้เนี่ย สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ องศาเซลเซียส ดังนั้นก็เลยมองว่ามันอาจจะไม่เหมาะหรือไม่กับการนำมาใช้กับรถบัสที่เป็นลักษณะของรถบัสขนส่งมนุษย์นะคะ เพราะว่าลักษณะของก๊าซเวลาที่สมมุติมันรั่วมันก็จะลอยขึ้นค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นรถบัสที่มันมีความสูงพอก๊าซมันลอยขึ้นส่วนหนึ่งมันลอยเข้าไปในรถแล้วถ้ามีประกายไฟมันก็ลุกไหม้อยู่ในนั้น ก็เลยเป็นข้อเรียกร้องอย่างหนึ่งเหมือนกันว่าพิจารณาอย่าใช้ก๊าซธรรมชาติกับการขนส่งมนุษย์ได้หรือไม่ค่ะ
ก็รณรงค์ว่ารถขนส่งมนุษย์ขนส่งคน อย่าติด อย่าติดแก๊สอย่าอย่าติด เอ็น จี วี อย่าติด แอล พี จี ครับ ใช้น้ำมันเนี่ยถ้าน้ำมันน้ำมันดีเซลเนี่ยการลุกลามจะช้านะครับ มีโอกาสที่คนจะวิ่งออกได้ทันถึงแม้จะวิ่งสวนเปลวไฟจากด้านหน้านะนี่แต่เราก็ยังสงสัยว่าทำไมถึงไม่วิ่งออกด้านหน้าสวนไปเพราะมันร้อนมากเลยครับ มันร้อนมากเลยวิ่งออกด้านหน้าไม่ได้กูมาอยู่ด้านหลังแล้วด้านหลังออกไม่ได้ คลิปชัดเจนคนขับพยายามจะมาวิ่งออกมาจากประตูเพราะประตูเขาอยู่ด้านข้างจะพยายามมาเปิดข้างหลังแต่เขาเขาไม่สามารถเปิดได้แล้วเปลวไฟมันก็มันก็สวิงเขาก็ร้อนเขาก็วิ่งหนีเลย เพราะนั้นขอรณรงค์ครับรถขนส่งคนจำเป็นละ อย่าติดเลย
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเมื่อก๊าซเหล่านี้เนี่ยมันเป็นพลังงานทางเลือก แล้วทางขนส่งทางบกเองเขาก็ไม่ได้ห้ามใช้งาน ดังนั้นที่จะต้องพิจารณาเพิ่มเติมนั่นก็คือความปลอดภัยของตัวรถมีมากน้อยแค่ไหน ทางเจ้าของบริษัทรถนำเที่ยวเขายืนยันผ่านทนายความว่ารถคันที่เกิดเหตุผ่านการตรวจมาตรฐานความปลอดภัยสองครั้งต่อต่อปี ขณะเดียวกันทางสมาคมผู้ประกอบการขนรถขนส่งทั่วไทยก็บอกแล้วว่าหลังจากนี้จะมีการนำกรณีนี้มาศึกษาและหาแนวทางป้องกันให้ดีที่สุดในอนาคตค่ะ เมื่อคืนมันมีข้อมูลออกมาว่ารถคันนี้อายุในการจดทะเบียนครั้งแรกเนี่ยอาจจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่ ปี แต่ว่าภายหลังก็ค่อนข้างจะกระจ่างเหมือนกันว่ามีการเอาเลขคัสซีเนี่ยแหละค่ะมาประกอบใหม่ทำโครงเปลี่ยนเครื่องปัญหาคนคนนั่งทางผู้บริโภคเองเขาก็บอกเหมือนกันว่าคือบางทีเราก็ไม่ทราบอะค่ะว่าเราจะสามารถฝากชีวิตไว้กับรถที่มีความปลอดภัยได้เพียงพอด้วยหรือไม่ อย่างกรณีรถทัศนาจรรถทัศนศึกษาเอง ถ้ามันเป็นไปได้เนี่ยก็มีข้อเสนอของคุณคงศักดิ์ชื่นไกรลาศเจ้าหน้าที่ฝ่ายนโยบายและนวัตกรรมของสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะว่าท้ายที่สุดแล้วโรงเรียนที่เป็นคนดูแลความปลอดภัยและจัดโปรแกรมทัศนศึกษาด้วยเนี่ยอาจจะต้องดูแลในเรื่องนี้ละค่ะกระบวนการได้มาของรถมันเป็นยังไงการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยที่มีอยู่มันเพียงพอต่อการได้มาซึ่งรถที่มีมาตรฐานของผู้ประกอบการที่มีความรับผิดชอบได้ดีพอหรือไม่ค่ะ
เราเนี่ยพยายามเสนอให้มีสัญญา สัญญาขนส่งผู้โดยสารหรือสัญญามาตรฐานรถไม่ประจำทางเพราะว่าจะมีข้อมูลที่ครอบคลุมกว่าเช่น รถคันนี้ มีอายุงานเท่าไหร่ผ่านการตรวจสภาพมาเมื่อไหร่ มีประกันภัยมีเข็มขัดนิรภัยมีอุปกรณ์ความปลอดภัยหรือไม่อะไรต่างๆคนขับรถเนี่ยเอ่อ
ค่ะ
<coughs> คนขับรถเนี่ยผ่านเอ่อ อาจจะ เอ่ออาจจะพูดได้ว่าตัวคนขับรถเนี่ย มีความพร้อมไหม
อืมอืม
เราสามารถคุยกับเขาได้ว่าคนขับรถเนี่ยเพิ่งรับงานมาเมื่อวานหรือเปล่า
อืม
ได้พักหรือยัง ซึ่งในหลายเคสของรถไม่ประจำทางส่วนใหญ่คนขับรถก็จะวิ่งเป็นวันต่อวันซึ่งก็อาจจะนำไปสู่ความไม่พร้อม
อืม
ในเวลาขับขี่ของตัวคนขับรถครับ
ค่ะ
องค์ประกอบต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของสิ่งที่โรงเรียนควรจะต้องรู้ก่อนที่เขาจะว่าจ้างรถ
ที่สำคัญค่ะ ถ้าเป็นไปได้จริงๆโรงเรียนเนี่ยควรจะได้เห็นรถก่อนเสียด้วยซ้ำนะคะอันนั้นเป็นข้อเสนอว่านอกเหนือจากการจัดซื้อจัดจ้างมันควรจะต้องมีสัญญาอีกแบบนึงเพื่อดูแลให้ปลอดภัยมากขึ้นด้วย แต่โรงเรียนเองก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้เห็นรถกันก่อน แต่ทีนี้ก็อีกแหละค่ะ ทางโรงเรียนเองก็อาจจะไม่ได้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเพียงพอที่จะไปตรวจสอบว่ารถคันนี้มันมีความปลอดภัยเพียงพอกับการใช้งานด้วยหรือไม่ ดังนั้นก็เลยมีข้อเสนอแนะจากคุณคงศักดิ์อีกทางหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะว่าจริงๆเนี่ยโรงเรียนเองก็ควรจะมีคอนแทคค่ะ ควรจะมีการไปติดต่อกับหน่วยงานอย่างเช่นอาจจะเป็นขนส่งในพื้นที่ ก่อนจะใช้รถสักวันหนึ่งไปตรวจให้หน่อยได้ไหมว่ารถเนี่ยมีความมั่นคงปลอดภัยเพียงพอหรือไม่ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยให้ได้มากที่สุด ทีนี้ในแง่ของความรับผิดชอบล่ะเป็นยังไงกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นมีข้อมูลมาบอกว่าคปภ.เนี่ยไปพบว่ารถคันที่เกิดเหตุมีการทำพรบ มีผลบังคับใช้อยู่นะคะแล้วก็กรณีควบคุ้มครองของผู้เสียชีวิตเนี่ยก็จะได้รายละ ห้าแสน แล้วก็มีการทำประกันภัยภาคสมัครใจประเภทที่สามเอาไว้กรณีเสียชีวิตก็จะคุ้มครองรายละ ห้าแสน เช่นเดียวกันโรงเรียนก็มีการทำประกันอุบัติเหตุแบบกลุ่มเอาไว้กรณีเสียชีวิตจะคุ้มครองอยู่ที่ แปดหมื่น บาทดังนั้นรวมๆครอบครัวของผู้สูญเสียก็อาจจะได้ที่ราวๆ หนึ่งล้านแปดหมื่น บาทนะคะแต่ทีนี้เรื่องมันอยู่ตรงนี้เหมือนกันเงื่อนไขมันมีอยู่ค่ะการคุ้มครองในแต่ละกรณีเนี่ยสูงสุดก็จะไม่เกิน สิบ ล้านบาทดังนั้นก็เท่ากับว่ากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยครอบครัวอาจจะต้องหารเฉลี่ยกันในค่าเสียหายที่จะได้จากความคุ้มครองค่ะ
คือถ้าตามหลักเกณฑ์น่ะก็จะได้ ห้าแสนบวกห้าแสนก็เป็นหนึ่งล้านบาท แต่ประเด็นมันมีอยู่ว่า ในการทำประกันภัยครั้งหนึ่งเนี่ยเขาจะมีทุนประกัน อันนี้ในส่วนของภาคสมัครใจนะครับคือสิบล้านบาทต่อครั้ง
อ่า
กรณีนี้เนี่ยในสิบล้านบาทเนี่ยเขาก็จะรวมถึงค่า ชดเชยค่าซ่อมรถค่าอะไรต่างๆทุกอย่างครับ
อืม
กรณีนี้ในรถคันที่เกิดเหตุเนี่ยมีน้องเสียชีวิต
อืม
ยี่สิบคน ยี่สิบคนคนละห้าแสนก็สิบล้านแล้วครับ
อืม
ยังไม่รวมคุณครูอีกสามคน
อืม
ยังไม่รวมค่าซ่อมรถที่อาจจะต้องขายซากทำใหม่หมด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยผมเข้าใจว่า ค่าตัวพรบเนี่ยจะได้เต็ม
อืม
แต่ตัวภาคสมัครใจเนี่ยอาจจะต้องเฉลี่ยครับ
อืม
อาจจะไม่ได้เต็ม
อืม
อันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่งซึ่งเราเคยเสนอเรื่อง เอ่อการที่เป็นรถขนาดใหญ่เนี่ยควรจะมีทุนประกันหรือความคุ้มครองสูงสุดเนี่ยสูงกว่าสิบล้าน
แต่แน่นอนคุณผู้ชมเงินเท่าไหร่มันไม่คุ้มค่ากับความสูญเสียของครอบครัวค่ะแต่หลังจากนี้น่าจะมีการฟ้องร้องความเสียหายทางแพ่งกันอีกหลังจากที่พิสูจน์ข้อเท็จจริงได้อย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็หวังเหลือเกินว่านี่จะเป็นความสูญเสียครั้งสุดท้ายกับเหตุการณ์ในลักษณะนี้ค่ะ